<laughs>
ต้องหันไปไทยไว้กด
มึงส่องพี่ย่าอะไรที่ฮอใส่ล่ะ พี่ย่ามันลงไปนะโคกอันโคกเวียดนามมาเตะ
น่าจะลงอยู่นะคุณล่ะแล้วเบิ่งข้างไรสดออก
เติงระวังระวังนิ้วระวังนิ้วนะ
จำเลยจำเลยจำเลย
เป็นภาพเก่าอยู่ในภาษาเอานี่ไงนี่ไง กำลังคงมานี่ นั่นนั่นนั่นผมขอหัวขาวน่ะ เลียวเห็นอยู่
ตอนนี้ในกลุ่มก็ไลฟ์นะครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ในกลุ่มอยู่สมาชิก5,000กว่าท่านแล้ว ใครที่อยากดูต่อบรรยากาศคืนนี้บรรยากาศของพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกกับเวียดนามในค่ำคืนนี้ บัตรราคา 129 บาท บัตรราคา 129 บาทครับพี่น้องต่ำตึง บัตรราคา100บาทตอนนี้คือเรากำลังไลฟ์ในกลุ่มอยู่ แล้วคืนนี้เราจะมีรับน้อง รับน้องใหม่ใจต้องสู้คืนนี้นะครับ พี่น้องกับด่านคืนนี้กิจกรรมคืนนี้ไปเที่ยวคืนนี้ เข้ากลุ่มตอนนี้ถือว่าอุดหนุนและก็ได้เที่ยวน้ำโตเกียวมิวสิกน้ำพี่น้อง EP 40 เด้อ ซื้อบัตรจองตั๋ว support ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องรักโตเกียวอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วราคา 129 บาท กดบัตรที่ลิงก์ที่เราปักหมุดให้เลยนะครับ เราไลฟ์ทั้งวันนะครับพี่น้องไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนนะครับ รอเพื่อนก่อน นู่นนะครับ
อันนี้อ๋อมันเป็นครับ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ EP 40เด้อพี่น้องเด้อ
กล้องรอถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยจอดไว้ให้เราหรือเปล่า
เอามันตื้นได้เนี่ยเขายืนได้เลย
แอน ก็ตรงที่
เอาไหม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  เดี๋ยว stay here เอาพี่ยามาแล้ว โอเค จำเบิร์ด แอดมีส่งลิงก์ด้วยค่ะ คนรอเข้ากลุ่มค่ะ
แอดมินจับเรืออยู่ว่าที่โต๊ะ
แอดมินส่งลิงก์ด้วยค่ะ เออ เอาลีโอมายังอ่ะ ลีโอเอ็นี่อยู่ไหน
ประกาศสุดหรือเปล่า
ไม่มันนำไปโอเค มันนำไปแล้วหรือว่าเขานำมาก่อนบ่